อ้าว
งานชิ้นที่สองเอด เป็นโฆษณาที่ดีครับ เพราะการใช้การ์ตูนแอนิเมชันในการนำเสนอ โดยใช้ตัวการ์ตูนผู้ชายที่เริ่มต้นใช้ชีวิตในโลกภายนอก และก็เผชิญกับสิ่งต่างๆในการใช้ชีวิต ให้เห็นถึงความเสี่ยงในการมีเพศสัมพันธ์ กับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เป็นสื่อโฆษณาที่ดีอย่างมากเป็นอย่างมาก ในการรณรงค์โรคเอดส์ซึ่งในต่างประเทศเป็นโฆษณาที่สามารถเอาออกฉายได้ โดยไม่ต้องผ่านการเซ็นเซอร์ แต่ในประเทศไทยคงไม่สามารถ เอาออกฉายได้เพราะการ์ตูนค่อนข้างติดเรท และไม่เหมาะสมในทางจริยธรรมของเรา ผมคิดว่าเป็นโฆษณาที่ดีมากส่งเสริม และรณรงค์ให้รู้จักป้องกันก่อนการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งปัจจุบันโรคเอดส์ได้กระจายไปทั่วโลก เราจึงควรป้องกัน และอย่าประมาทเพราะโรคเอดส์ไม่สามารถรักษาให้หายได้ครับ สวัสดีครับ
เอาครับ
งานชิ้นที่สาม วิจารณ์ลูกอมครับ ฮอนเป็นลูกอมที่มีขายอยู่ในทุกที่ มีหลากหลายรสชาติทำให้สามารถเลือกรสชาติที่ชอบได้ มีการตีตลาดที่ดี สามารถเห็นฮอนอยู่ได้ในหลาย ๆ รายการ โดยฮอนได้ทำการสนับสนุนในหลาย ๆ รายการ แฮก เป็นลูกอมที่อยู่ในตลาดกลุ่มเดียว คือกลุ่มคนมีอายุ การตลาดฮอนแฮกของของแฮกค่อนข้างน้อย มีการประกวดหนุ่มสาวแฮกแต่ค่อนข้างไม่ประสบความสำเร็จนัก ด้านรสชาติ ฮอนมีรสชาติที่ดีกว่าแฮกแต่หวานไปหน่อยครับ ส่วนแฮกรสชาติเผ็ดเกินไป ผมคิดว่าเราหลายคนคงชอบฮอนมากกว่าแฮกครับ สวัสดีครับ ต่อเลยครับ
ต่อไหมล่ะ
ต่อเลย ชิ้นที่ห้า สินค้าขั้นแนะนำตอนนี้คือสินค้ายี่ห้อ Ready เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่มาใหม่ในการตลาด แตกต่างจากเครื่องดื่ม บำรุงกำลังกำลังยี่ห้อต่างๆ มีส่วนผสมของผลไม้หลายชนิด และเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังยี่ห้อแรกของไทยที่เหมาะสำหรับผู้หญิง จึงต้องมีการเน้นโฆษณาค่อนข้างมากเพื่อให้คนจดจำ สินค้าขั้นเติบโต ยาสีฟันยี่ห้อเดนทิสเต้เป็นยาสีฟันที่เน้นในการลดกลิ่นปากในตอนเช้า ซึ่งในตอนเช้าคนเรามีกลิ่นปากกันทุกคน แต่ยาสีฟัน เดนทิสเต้ใช้จุดนี้ในการตีตลาด ซึ่งค่อนข้างจะประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด สินค้าขั้นอิ่มตัว เครื่องดื่มชูกำลังเรดบูลเป็นเครื่องดื่มที่ขายได้ดีและตีตลาดไปทั่วโลก เป็นที่จดจำของทุกคนโดยไม่ต้องโฆษณามากนัก และมีกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน สินค้าขั้นตกต่ำโทรศัพท์ยี่ห้อซีเมน เป็นโทรศัพท์ที่ออกมาได้ไม่นานในตลาด ในการตลาดยังไม่ค่อยดี การขายค่อนข้างไม่ประสบความสำเร็จ และปัจจุบันเราก็ไม่เห็นโทรศัพท์ยี่ห้อซีเมนอีกเลยครับ สวัสดีครับ งานชิ้นที่หก
เดี๋ยว เอาใหม่ พูด
งานชิ้นที่หก หลังจากที่ผมได้ดูภาพทั้งสี่ภาพแล้ว เป็นภาพของชายทั้งสี่คน ในภาพต่างๆประสบความสำเร็จแตกต่างกันออกไป ทุกคนต่างมีจุดสุดยอดในด้านต่างๆ มีความถนัดที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การต่อเลโก้ การเป็นสุดยอดลูกเสือ การเป่ากบ ทุกๆคนต่างประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด และคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะมีแฟน ถ้าอยากมีแฟน ก็ใช้ Active แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในด้านความรัก และผู้คนให้ความสนใจครับ สวัสดีครับ